สวัสดีค่ะวันนี้เรามาดูดวงประจำเดือนมีนาคมกันนะคะว่าเดือนมีนาคมนะคะดวงของท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะจะเป็นเช่นไรนะคะค่ะท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ เดือนมีนาคมนี้อาจจะ อยากจะไปทำบุญไหว้พระนะคะเพราะว่ามีเรื่องเครียดๆทั้งเรื่องความรักนะคะทั้งเรื่องครอบครัวนะคะ อีกอย่างหนึ่งอยากจะให้คนที่เกิดวันจันทร์นะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ท่านใดที่มีโรคประจำตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันนะคะก็ให้ระวังไว้นิดนึงส่วนคนที่ จะให้ยืมเงินหรือหยิบยืมก็ระวังไว้นิดนึงนะคะอาจจะไม่ได้คืนนะคะ ค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะท่านก็ การงานของท่านก็ไปได้เรื่อยๆนะคะ ค้าขายปานกลางนะคะ สิ่งที่ท่านวิตกกังวลมากที่สุด ในช่วงเดือนมีนานะคะก็อาจจะเป็นเรื่องความรักแล้วก็บริวารไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ ท่านที่โสดนะคะอาจจะมีคนเข้ามาจีบนะคะหรือว่าท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะก็เหมือนกับต่างคนต่างอยู่นะคะ ไม่ค่อยหวานแหววกันเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างหาเงินนะคะ ท่านที่ มีการบนไว้หรือติดสินบนอะไรก็ให้ไปแก้บนด้วยนะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ก็คงจะเป็นเรื่องสุขภาพนะคะแล้วก็ ระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะ ค่ะ โอเคสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ